ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Catzila Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Genshin Impact นะฮะ วันนี้เราจะพามาดูเส้นทาง สู่ขุมสมบัติใต้โลก ใต้โลกจริงๆครับผมตอนนี้ผมกับเจลิซ่านะฮะยืนอยู่หน้า เป็น จุดที่ปิดผนึกไว้นะครับผมน่าจะต้องทำ quest อะไรสักอย่างเพื่อการเปิดคลายผนึก ที่จะลงไปสำรวจด้านล่างได้นะครับผม ซึ่งคาดว่าอาจจะมาให้ มี quest มาให้ปลดผนึกภายใน patch 1.1 หน้านะครับผมหรืออาจจะเป็น 1.2 ตอนแผนที่หิมะมาเลยเพราะว่า เหมือนเจ้า แผนที่แนวตัวเนี้ยแต่ยังอยู่มันยังอยู่ใน แผนที่เก่าอยู่มันยังไม่ทะลุไปถึงแผนที่หิมะนะฮะ ก็ วิธีนี้ครับอย่าหาทำนะครับผมตอนนี้ผมใช้ ID ไก่นะครับ ID รองนะครับผมเอามาทดสอบลองให้ดูนะครับว่าวิธีการมุดไปใต้โลกทำยังไงนะครับผมและด้านใต้ dungeon ไม่ใช่มันไม่ใช่ dungeon นะครับผมด้านใต้ ทางน้ำตกฝั่งเนี้ย นี่ครับผมจะเห็นว่าตรงนี้เป็นน้ำตกลงไปครับผมแล้วด้านล่างนะฮะน่าจะเป็นอุโมงค์เข้าไปฮะ น่าจะทะลุเส้นผมไม่แน่ใจว่าเส้นทางเนี้ยคือมัน เป็นเส้นทางที่ใช้ทะลุไปทางด้าน แมปใหม่ที่จะเข้ามาใน 1.2 หรือเปล่าครับผมเป็นแมปแผนที่หิมะนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ว่าตรงนี้ quest จะเปิดให้ทำตอนไหนฮะ เพราะว่ามีเรื่องของป้ายศิลาเนี่ยฮะศิลาจารึกโบราณนะครับผมน่าจะเกี่ยวกับ quest ปลดผนึก ในตรงส่วนจุดนี้นะฮะผม quest ตรงนี้ ก็จะลงไปด้านล่างได้วิธีลงก็มีอยู่2ทางครับผมคือ หนึ่งคือทำ bug ลงไปตรงนี้เลยฮะผมได้ใช้ได้ทั้ง ผม มันใช้เกี่ยวกับวิธีถ่ายรูปแต่ผมลองทำแล้วผมไม่สามารถลงเป็น <laughs> แล้วผมจะพาไปอีกหนึ่งทางคือการเส้นทางสำรวจใต้โลกนะครับผมด้านล่างก็จะมีกล่องให้เก็บด้วยนะครับผม แต่ก็คืออันนี้คือผมไม่แน่ใจว่า ผมไม่กล้าเอา ID หลักทำนะครับผมเพราะว่าเสี่ยงต่อการโดนแบนนะครับถ้ามีการตรวจสอบขึ้นมานะครับ เป็นการ ใช้ประโยชน์จากบั๊กนะครับผม ก็คือตรงนี้มันยังบั๊กอยู่นะครับผมขั้นแรกคือเจ้าจุดเนี้ย จุดที่ปิดผนึกตรงเนี้ยมันอยู่บริเวณนี้ฮะ เซลทาเลต ซิล อ่านผิดช่างแม่งฮะบริเวณนี้ครับผม เรา warp มาที่นี่ก่อนครับผม ตรงนี้ครับผมจุด waypoint ตรงนี้ นี่ครับผม warp มาตรงนี้แล้วก็เดินมาที่เกาะตรงนี้ เราก็จะเจอตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะ เดินผ่านพวก monster อะไรก็มันจะเจอตรงนี้ติดผนึกมา ตอนแรกผมพยายามหา puzzle ต่างๆนะครับผมว่า มันอาจจะแก้ผนึกได้หรือเปล่าครับ ตรงนี้สามารถลงไปเก็บได้ หรือว่ามันมีวิธีลงเก็บแบบปกติ สามารถแก้ puzzle ได้ของวิธีการลงปกตินะครับผม อันนี้ไม่รู้ไปรับ quest ตรงไหนหรือเปล่า มันอาจจะมี quest อยู่แล้วแต่เราหาวิธีเปิดไม่ได้ หรือว่า quest อาจจะมาตอน patch 1.1 ผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่าอาจจะมา 1.2 ก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่มีวิธีลงไปด้านใต้นะครับผม ก็คือให้เราข้ามมาบริเวณตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปกันเลยครับ ก็โอเคครับผมให้เพื่อนๆนะครับผม เดินมาให้ถึงบริเวณ เชิงตีนเขา หิมะนะครับผมด้านล่างบริเวณที่โล่งๆตรงนี้นะครับผม นี่ฮะบนแผนที่นะครับบริเวณตรงนี้ ก็แล้วแต่วิธีเพื่อนๆนะครับว่าจะข้ามมาจากโซนไหนฮะจะปีนมาจากตรงนู้นจะว่ายน้ำข้ามไปปีนครับผมแต่ให้มาอยู่ตรงโซนนี้นะครับผมอยู่โซนนี้ปุ๊บเราจะเห็นตีนเขาแหลมๆตรงนี้นะฮะ เราสามารถเดินทะลุเข้าไปได้เลยฮะ ป๊าบ นะครับผมทะลุเข้ามาในภูเขาเลยครับผมมันคือบั๊กของแผนที่นั่นเองนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในส่วนของแผนที่ใหม่หรือเปล่าครับผมหรือว่าเป็นแผนที่เดิมนะครับผม แล้วก็ จะสังเกตเห็นนะครับผมรูเล็กๆรอยแตกเล็กๆนี่ครับตรงนี้นะครับผมเราจะให้เจลิซ่านะฮะลงไปฮะ เดินอย่างสวยงามฮะแต่ตรงนี้ก็คือต้องอาศัย ใช้เวลาทำนิดนึงครับผม รอสักครู่ครับผม ก็ลองทำไปเรื่อยครับผมปรับให้เป็นแบบเดินนะครับผม แล้วก็ ทำก็ได้ไงยังไงก็ได้ครับผมค่อยๆเดินขึ้นเดินลงให้เจ๊แกเกาะได้ฮะพอเกาะได้เราจะสามารถไต่ลงไปด้านล่างได้ฮะ แต่ผมขอเปลี่ยนเป็นน้องเอมเบอร์แล้วกันฮะเพราะว่าน้องเอมเบอร์ตัวเล็กหน่อย นี่ฮะผม มันก็จะติดจังหวะที่เราเกาะปีนได้นะฮะอย่างเงี้ย แล้วเราก็ จะพยายามแทรกตัวลงไปครับผมให้ขยับซ้ายฮะ แล้วกดลงไปฮะค่อยๆไต่ลงไปครับ ไต่ลงมาไต่ลงมา เอาหลุด นี่ฮะ เราก็พยายามไต่ลงไปครับ ลงไปใหม่ลงไปใหม่ เอาก็ปีนไต่ลงไปฮะ ไต่ลงไปยาวๆเลยครับ ค่อยๆปีนลงมา ปุ๊บ เฮ้ย ลงมาด้านล่างฮะ ปุ๊บแล้วเราก็ค่อยบินล่อนลงมาฮะ บินล่อนลงมา ด้านไหน ขอเปลี่ยนเป็นเจดีซ่าฮะ ชอบท่าเดินของเจ๊แก ขีดขวานิดนึงครับผม เราจะเห็นหลุมด้านล่างลงไปได้อีกนะครับผมแต่เราจะไม่ไปครับ เราจะโดดข้ามมาตรงนี้ฮะ เราจะเกาะ ปุ๊บเราจะปีนข้ามมาครับ ข้ามมาฝั่งนี้ครับ นี่ฮะผมข้ามมา พอข้ามมาปุ๊บเราจะไปต่อฮะ จริงมันลงได้หลายทางฮะ นะฮะเราก็จะทะลุมาในถ้ำฮะ ถ้ำฮะ แกนดูให้ฮะ นะฮะ เข้ามาด้านในก็จะมีพวกนี่ครับมี monster อยู่ด้วยครับ ด้านใน กล่องแรกนะครับผมกล่องแรก จะอยู่บริเวณหน้าน้ำตกนะฮะ นี่เห็นนะฮะน้ำตกนะครับผมแล้วด้านบนนะฮะผมปิดผนึกอยู่เลยเห็นไหมฮะ ด้านบนคือจุดที่ปิดผนึกอยู่ครับ เห็นไหมครับทุกคน ด้านมือคือจุดที่ปิดผนึกอยู่ กล่องแรกจะอยู่ด้านขวาครับนี่ครับผมมาทางด้านน้ำตกปีนขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ปีนขึ้นไปครับ นี่ฮะหนึ่งกล่องตรงนี้ครับ สามารถเก็บได้นะฮะ กล่องที่2จะอยู่บริเวณด้านหลังนี้นะฮะผม ถ้าออกมาจากทางด้านตกนะฮะผมเดินย้อนหลังกลับมานะฮะ จะอยู่บริเวณด้านนี้ฮะเดี๋ยวลำตกนะฮะกล่องที่2ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งกล่องอยู่ไหนนะ มีสำรวจอันนี้ให้ด้วยนะฮะ กดสำรวจได้ไหมได้เหมือนกันฮะ อีกหนึ่งกล่องจะอยู่บริเวณนี้ฮะ นี่ครับผมตรงหิน3ก้อนนี้ฮะผมก็จะมีซ่อนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับ นี่ครับ3กล่อง ผมไม่แน่ใจว่าจะมีกล่องอื่นอีกไหมนะฮะ ก็ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับผมการสำรวจใต้โลกนะครับผม กับเจลิซ่านะฮะ <laughs> จริงๆวิธีการมานะครับผมไปเจอคลิปของทางฝรั่งนะครับผม เขาทำลงนะครับผม เขาทำนะครับผม เราก็เลยมาลองอ้าวมันลงได้จริงครับผม ก็ต้องรอทางทีมงานผู้พัฒนาแก้ครับผมว่าอาจจะแก้ไขในแพทหน้าครับผมให้ติดบั๊กก็ลงไม่ได้นะครับผม ด้านบนก็จะเป็นนะครับผมต้องรอเหมือนจะต้องเคลียร์ quest ก่อนนะครับผมแต่ก็ เป็นไปได้ก็อย่าหาทำเลยครับผมอาจจะเสี่ยงกับการโดนแบนได้หรือว่าอย่างไงนะครับผมถ้าเขาทางผู้พัฒนาตรวจพบอะไรอย่างนี้ฮะ เพราะฉะนั้นรอ quest หลักหรือว่าตอนที่มีเนื้อเรื่องดีกว่าครับผม ให้ปลดผนึกด้านบนนะครับผมปลดผนึกด้านบนแล้วลงมาเก็บด้านล่างได้นะครับผมด้านในนี้ผมไม่แน่ใจว่าทางนี้อาจจะเป็นทางเชื่อมต่อที่ เข้าไปถึง map หิมะที่จะมาใน patch 1.2 หรือเปล่านะครับผม ทาง Dragon Spring ตรงนี้ครับผม map หิมะจะอยู่บริเวณนี้ครับผมยาวมาถึงนี่เลยผมคิดว่านะฮะเมืองหิมะน่าจะอยู่โซนนี้กับทั้งหมดเลย นะฮะ โซนนี้ครับผม ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนก็ใคร อยากลองก็ลองมามุดลงกันได้นะครับผมแต่ถ้าโดนแบนก็ <laughs> ไม่เสี่ยงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอันตัวนี้ผมไม่ใช่ ID หลักที่ผม มาใช้เล่นนะครับผม ก็ยังไงครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ถ้าเจอแบบอะไรแปลกๆนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม